ชึบนี่เป็นไง ตอนนี้ผมทำการกระโดดร่มมานะครับ จากบนฟ้านะครับ นี่ ไม่เจ็บสักแอะไม่เจ็บสักแอะ แล้วก็ผมมีปืนด้วยฮะ นี่ นี่ เป็นไงครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผม BK1 นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ แอดออนปืนนะครับ ที่ชื่อว่า Shadow Company นั่นเองนะครับสำหรับแอดออนนี้นะครับ ผมเป็นแอดออนนะครับสำหรับ Minecraft นะครับเวอร์ชัน 1.11.70 ขึ้นไปนะครับ หรือว่าเป็นมอดสำหรับ Minecraft บนมือถือนั่นเองนะครับ สามารถเล่นได้นะครับผมโอเคนะครับ ถามว่าทำไมแอดออนนี้ผมถึงหยิบมารีวิวนะครับ ก็คือว่า ผมสนใจนะครับโมเดลนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ผมนี่เลย ผู้ชมดูโมเดลดิ ใช่ปะ แล้วเราเนี่ยสามารถโชว์ปืนแบบนี้ได้ด้วยนะครับ แบบ เปลี่ยนแม็กโชว์อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ เป็นไง โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ สามารถ craft ในโหมดเอาชีวิตรอดได้นะครับ แล้วก็สามารถแต่งปืนได้นั่นเอง นะครับ ผมผู้ชมเห็นกล่องอันนี้ไหมครับ นี่กล่องเนี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเรากดไปเนี่ยนะครับ มันจะมีของ drop ออกมานะครับ ซึ่งไอของอันนั้นเนี่ยนะครับ มันสามารถเอามา craft ปืนได้ เจ๋งเลย นะครับ ไอกล่องมันจะมีกล่องสีเหลือง สีส้ม สีเทาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมต้องหาดูตามใน map นะครับ มันจะ drop มาเองนะ คือไอ้กล่องนั้นเนี่ยมันก็จะมี พวกอุปกรณ์ item ต่างๆนะสำหรับการ craft ปืนนะครับ แล้วก็บางทีมันจะ drop ปืนด้วยนะ เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงว่ามีอีกไหมเนี่ย ผมจะให้ดูนะครับ นี่ผมเจอแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นปะ ชมเห็นปะ นี่นะครับ มันก็จะ drop พวกอุปกรณ์เอามา craft ปืนนะครับ แล้วก็ผมได้เหมือนได้ปืนมาฟรีด้วยนะครับ เป็น AK เห็นปะ นี่คือวิธีการหาปืนง่ายๆเลย โดยไม่ต้อง craft ก็ได้นะ หาจากกล่องเอานะครับ แล้วก็สำหรับใครเนี่ยอยากจะ craft ในโหมดเอาชีวิตรอดก็ สามารถหา item จากใน Minecraft ครับ เอามา craft ได้เลย นี่ครับ เห็นปะ นะครับ สามารถ craft ได้ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ มันจะมีพวก missile อะไรด้วยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือพวกปืนต่างๆ สามารถ craft ได้ในโหมดเอาชีวิตรอด หรือว่าของทุกอย่างเนี่ยสามารถใน craft ได้ในโหมดเอาชีวิตรอดนะครับ แต่ว่ากระสุนพวกนี้นะครับจะใช้ไม่ได้นะทุกคน กระสุนพวกนี้นะครับไม่ต้อง craft มาให้เสียฟรีนะครับ เพราะว่าเราใช้กระสุนนะครับจากในกล่องmunition box เท่านั้นนั่นเองนะครับ คือกล่องเดียวเนี่ยสามารถรีกระสุนได้ทุกปืนเลยนะครับ แค่กล่องเดียวเลยนะครับ จะได้กระสุนทุกปืนเลยนั่นเองนะ โอเค แล้วก็จะมีพวกระเบิด นี่ระเบิดนะครับ แล้วก็เป็นระเบิด stun ระเบิดแฟลชนะครับ นี่ระเบิดแฟลช ขาวโชนนะแล้วก็มีร่มเนี่ยที่ผมใช้เมื่อกี้นะครับ ซึ่งเราสามารถ ใช้กระโดดจากที่สูงได้เลย นี่ครับ ถือว่าครบครันเลยนะคุณผู้ชม โอเค แล้วนี่ก็คือพวกปืนต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถยิงได้แบบ ไม่เล็งก็ได้ หรือว่าจะกดนั่งเพื่อเล็งนะครับ จะแม่นกว่า จะแม่นขึ้นอะไรอย่างนี้ นี่ อ่ะ MP7 ครับ โอเคนะครับ อันนี้ RPK 16นี่ครับ ประมาณนี้ ผู้ชมสังเกตไหมครับ เวลาเรากดเล็งเนี่ยนะครับ มันจะมีกระสุน น่ะ4นัดกับ1นัดนะครับ ไอ้ตรงโลโก้มันนะตรงรูปปืนนะครับ คือถ้าเรากด นะครับ คลิกกดนั่งแล้วก็เห็นปะเรากดนั่งนะครับ แล้วกดคลิก1ทีเนี่ยนะครับ มันจะปรับเปลี่ยนการยิงเนาะนะครับ อันนี้คือการยิงทีละนัดนะครับ เนี่ยแม้ว่าเราจะกดค้างเท่าไหร่นะครับ มันก็จะออกแค่ทีละนัดนะครับ แต่ถ้าเรากดนะครับ เป็นกระสุนแบบยิงออโต้นะครับ แล้วก็สามารถยิงแบบกดค้างได้เลยประมาณนี้นั่นเองคุณผู้ชม โคตรเจ๋งเลยนะครับ อันนี้คือผมชอบมาก อันนี้คือคา98โอ้ไม่มีกระสุนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปดูนะครับ ว่ามันมีอะไรมาเพิ่มเติมนะฮะใน add-on ตัวนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวขอปรับเป็นโหมด สร้างสรรค์ละกันนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีนะครับ พวกเครื่องบินเนี่ยนะครับ ไอ้เครื่องบินอันนี้นะมันจะเป็นเครื่องบินพวกนำวิถีอะไรอย่างงี้คุณผู้ชม เดี๋ยวผม ทำให้ดูแล้วกันนะครับ เอาเครื่องบินมาก่อนนะครับ โอเค ในส่วนนี้นะครับ จะเป็นเครื่องบินเขาเรียกว่า เราจะต้องส่องกล้องก่อนนะครับ เพื่อ mark จุดนะครับ ให้เครื่องบินเนี่ยยิงมาตรงนี้นะครับ อย่างเช่นผมจะเอา mark จุดตรงหมีตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเค ผม mark ละ
This is Striker 3-1, good copy.
รอดูนะครับ
Strike inbound.
มาแล้วครับ นี่เครื่องบินจะมา แล้วก็ได้ยิงแบบนี้เลย 2 รอบมั้ง นี่ครับ แล้วก็ สัตว์ที่เรา mark ไว้เมื่อกี้ก็คือตุยไปแล้วครับผม โอเค แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็น เลเซอร์ mark จุดนะครับ อันนี้เหมือนจะมีทิ้งระเบิดด้วยนะ จริงๆเนี่ย รอดูครับ ขอโทษนะ เจ้าแพนด้าน้อย
Good copy. Strike inbound.
มีทิ้งระเบิดด้วยนะครับ2รอบ โอ้โห โอ้โอ้ my god นะโคตรแรง โอเคแล้วก็จะมี missile นะครับ missile นี่เหมือนจะกดใช้ที่พื้นได้เลยครับ ปึ๊บ
This is Watchtower. Passcode accepted. Beginning launch sequence.
นี่ครับมันก็จะมี missile พุ่งออกไปแต่ผมไม่รู้ว่าพุ่งไปไหนนะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ missile ของเรา อ๋อลงใกล้ๆลงใกล้ๆ เอาละครับ10 6 5 4 3 2 1ตุ้ม โห ระเบิดตรงนู้นนะคุณ แล้วคือ ผมได้เขาเรียกว่ารับคลื่นด้วยเมื่อกี้โคตรแรง แรงจัดนะ โอเค ก็ประมาณนี้คุณผู้ชม นะครับเดี๋ยวผมจะทำการแต่งปืนให้ดูแล้วกันนะครับว่าปืนเนี่ยต้องแต่งยังไงนะครับสำหรับปืนเนี่ยเราใช้บูปินอันนี้นะครับในการแต่งปืนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมเอา กระสุนมาเพิ่มสักนิดหนึ่งนะครับโอเคนี่ครับกระสุนต้องใช้กล่องนี้นั่นเองนะครับกล่องเนี้ยนะครับแล้วก็คลิกมาเลย นะครับมันก็ทำการเติมกระสุนให้เราอัตโนมัตินะครับหรือว่าบางทีเราจะได้เอาพวก ไอเทมเสริมเพิ่มเติมด้วยนะครับพวกระเบิดอะไรอย่างนี้นะครับนี่นะครับกระสุนเราก็จะทำการรีอัตโนมัติแล้วคุณผู้ชมเห็นปะ นี่ครับ สามารถใส่กระสุนได้เลยนะ ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเคผมปรับ game mode แป๊บ เดี๋ยวผมมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะโชว์นะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าหุ่นยิงเป้านะครับที่มีให้ด้วย นะฮะนี่เป็นหุ่นยิงเป้านะเดี๋ยวผมลองวางดูนะครับนี่ เอาไว้เล็งยิงเป้ากัน ฟินๆได้เลยนะครับมันๆนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับหุ่นยิงเป้านะครับโอเคนะครับแล้วก็วิธีการแต่งปืนนะอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับใช้บูปินมาวางไว้ช่องโล่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราต้องมีเลเวลนะครับ100เวลขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเรามาแต่งปืนกันนะครับ อย่างเช่นผมจะแต่งปืน AK อันนี้นะครับก็ให้เราทำการกดนั่งทิ้งไว้นะครับ จากนั้นนะครับกด ที่หน้าจอนะครับกดที่หน้าจอได้เลยนะครับเพื่อทำการเลือกคำสั่งต่างๆนะครับอย่างเช่นผมจะติด scope ตรงนี้นะครับก็กดไปที่ optic นะครับเห็นปะ เราก็จะทำการใส่ scope ได้เลยนะครับเลือกได้เลยว่าจะเอาอันไหนนะครับชอบอันไหนก็ จัดได้นะครับอย่างเช่นผมจะเอาอันนี้ก็กดไปเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นท้ายปืนนะครับนี่ นี่คืออะไร ปลายปืนครับนี่ เริ่มเท่ขึ้นแล้วป่ะคุณผู้ชม ปึ๊บ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าปืนแต่งกับปืนไม่แต่งเนี่ยมันจะแตกต่างกันไหมนะครับเฮ้ยใส่จับได้ด้วยเหรอ ผมเพิ่งรู้ว่า AK ใส่จับได้ด้วย <laughs> เลเซอร์ก็ได้ โอ้ my god มีอะไรอีกครับ magazine ฮะล่างสุด magazine ไม่ได้โอเค AK ใส่ magazine ไม่ได้นะก็ ประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับว่ามันจะ แม่นขึ้นหรือเปล่า โอ้ยลืมนะครับถ้าเราแต่งปืนเสร็จจะอย่าลืมเอาบูปินออกนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะยิงไม่ได้นะ โห นิ่งมากอ่ะ โหนิ่งมากคุณผู้ชม โคตรนิ่ง นิ่งมากนิ่งมาก นี่ครับ นิ่งจริงนิ่งจริง ลองยิงที่แตงโมเป็นไงครับ ว้าวแตงโมนะฮะ นี่ครับวิธีการนี่คือวิธีการแต่งปืนนะครับก็ สมมติเราจะแต่งปืนนี้ก็อย่าลืมนะครับใส่บูปินก่อนนะฮะแล้วก็กดนั่งทิ้งไว้อะไรอย่างนี้นะครับจากนั้นก็ ลุยได้เลย นะครับอยากแต่งปืนแบบไหนก็จัดได้เลยครับ โอเคอันนี้คือแต่งได้เยอะเลยนะ magazine ก็ใส่ได้ โอเคผมมาแต่งทั้งหมดเลยนะครับ ปึ๊บโอ้ยกล้องยาวได้ด้วยเหรอ โอเคลองกล้องนี้สิ ปึ๊บ อันนี้ท้ายปืนครับ ปรับเปลี่ยน ปลายปืนก็ปรับเปลี่ยน นะ นี่ใส่ทั้งหมดเลยครับ โอ้ยนี่จับตั้งใน PUBG ครับใครเคยเล่น PUBG บ้างจับตั้ง โอเค เรียบร้อยครับได้แล้วครับ นี่กล้องแดงกล้องแดงโคตรเจ๋งอ่ะกล้องแดง นะครับเดี๋ยวผมลองโชว์ปืนดิ นี่โชว์ปืนโชว์ปืน เป็นไงเป็นไง เจ๋งจัดเจ๋งจัด ปึ๊บ นี่ แต่ว่าทำไมมัน มีเครดิตขึ้นวะทุกคนผม อยากจะรู้ว่าเราเอาเครดิตออกได้ไหม อ่ะเดี๋ยวลองแบบนี้นะครับปึ๊บ เฮ้ย เอ้ยแบบนี้ได้แบบนี้เท่แบบนี้เท่โอเค นะครับก็ทุกปืนนะสามารถแต่งได้เหมือนกันหมดทุกปืนเลยนะครับคุณผู้ชมก็มาดูกันได้นะครับก็ใครที่อยากแต่งปืนเนี่ยก็ลองดู นะครับแต่ว่า ผมไปทดสอบมาแล้วนะครับจะมีปืนหนึ่งนะครับที่แต่งแล้วเนี่ยนะครับ scope จะ bug นะครับ ก็คือ Kar98 นั่นเอง นะครับ ผมใส่กระสุนแป๊บ ขา98นะครับถ้าเราเนี่ยนะครับ ยิงปกติก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็สามารถใช้ได้ปกติเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราเนี่ยเอาไปติด scope ยาวอะครับ มันจะเกิดอาการ bug นะครับอันนี้น่าจะเป็นที่ add-on นั่นแหละนะครับผมไม่ได้เป็นที่ อะไรหรอกนะครับเป็นที่ add-on นะครับ สมมุติผมใส่ scope ไปแล้วแล้วผู้ชมดูนะครับเห็นปะ scope เนี่ยมันจะ bug นะครับ แล้วก็ผมก็ลองไปดูที่ Discord ของผู้พัฒนามาแล้วนะครับมัน bug จริงนะครับเดี๋ยวรอเขาอัปเดตเนาะ นะครับก็สามารถยิงได้นะครับแต่ว่าเราจะไม่เห็นนะ เนี่ยครับยิงได้แต่ไม่เห็น นี่นะครับ ยิงได้แต่ไม่เห็น ลองดูครับนี่คือโชว์ปืนนี่ นี่ เป็นไงครับ ซึ่งถ้าเราจะใช้จริงๆเนี่ย ก็แนะนำนะตอนนี้คือเล่นแบบ no scope ไปก่อนนะครับ คือมันบั๊กอะครับทำไงได้ <laughs> นะ เล่นแบบ no scope ไปก่อนก็ได้นะครับไม่ต้อง แต่งหรอกนะครับ ส่วนปืนอื่นๆเนี่ยนะครับผมก็แต่งได้ปกติเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น scope ยาวเนี่ยอาจจะมีบั๊กนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูแล้วกันนะครับ ถ้าเป็น scope ยาวเป็นไง โอเค ปึ๊บ โอเคอันนี้ใช้ได้ปกตินะครับ โอเค อันนี้ก็ใช้ได้นะครับผม โอเค ลองดูปืนนี้นะครับว่า scope จะ bug หรือเปล่า ปึ๊บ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  โอเค ลองดู scope ยาวนะครับ ทดสอบดู โอเค bug นะครับส่วนมากอะ scope snipe อะครับมันจะ bug ผู้ชม ส่วนมากเป็น scope snipe นะที่จะ bug นะครับส่วน scope อื่นเนี่ยก็ ปกติเลย นะครับ ผมชอบปืนนี้มากเลย ดูดิ โคตรเท่ เปิดแม็กโชว์ไปนิดนึง โอเค ก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับสำหรับ การแต่งปืนนะครับผม ก็ ส่วน scope ที่ bug ก็นี่ครับจะเป็น scope snipe เนาะที่เราจะ ยังไม่สามารถใช้ได้ในตอนนี้นะครับส่วน อื่นๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ปืนอื่นๆก็ใช้ได้หมด ปกติทุกอย่าง นะครับโอเค เดี๋ยวแต่งตรงนี้เพิ่ม มีอะไรก็ใส่ให้หมด เลเซอร์ใส่เรียบร้อยเป็นไงโคตรเท่ นี่คือปืนต่างๆนะครับโอเค นะครับผม ก็ ประมาณนี้คุณผู้ชมนะประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็ต้อง ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับผมสำหรับ Add-on Shadow Company เนาะนะครับอาจจะมีบั๊กบ้างนะครับที่ scope ใช้ไม่ได้บาง scope นะครับก็นอกนั้นก็คือใช้ได้ปกติเลยนั่นเองนะครับเอาไปเล่นกับเพื่อนได้หรือว่าจะเอาไปเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดคนเดียวก็ได้นั่นเอง นะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนจากกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองทดสอบปืนกันก่อนนะครับว่าทุกปืนเนี่ยมันการยิงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเป็นทีละปืนเลยนะครับก่อนจบคลิปเนาะนะครับยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า let's go
Reloading! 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 Reloading!
To reload! Target locked! Bring it down!
This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound.